สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะมาสอนพับเป็นเสื้อผ้านะคะ ก่อนแรกนะคะ อุปกรณ์ก็คือ มีเทปสองหน้า แล้วก็มี ดินสอ แล้วก็มีกรรไกรแล้วก็มีกระดาษอยู่สองแผ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ ก่อนแรกนะคะ เราจะต้องพับให้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา เติม กระดุมแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องมีขีดตรงนี้ลงมาด้วยนะคะ เพราะว่า นั่นจะเหมือนเป็นรอยต่อของเสื้อผ้าที่ว่ามันเป็นแบ่งครึ่งเหมือนแบบนี้นะคะที่แบบว่ามันเป็นขีดของน้องปันปันนะคะ เห็นไหมมันก็ต้องมีเติมขีดด้วยนะคะงั้นทุกๆคนนะคะ ก็ต้องเติมขีดด้วยนะคะไม่งั้นแบบว่ามันจะไม่แบ่งแยกกันนะ แบบนี้ ไม่ต้องเติมขีดลงไปหมดนะคะ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เราจะมีเส้นกำหนดไว้นะคะ โอเคไหมแบบเนี้ย มันจะมีเส้นกำหนดไว้โอเค แล้วก็เสร็จแล้วก็วาดกระดุมหน้าตรงขีดของเราเลยนะคะ ตรงนี้เลย วาดตรงหน้าตรงนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระดุมรูปอะไรก็ได้จะเป็นรูปหัวใจรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จำใจเพื่อแต่ต้องเล็กๆด้วยนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตกแต่งอะไรอีกก็ได้นะ แบบนี้ตามใจ ทุกๆคนชอบเลยนะคะ นี่นะคะน้องปันเติมเป็นกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเติมเส้นกำหนดตรงนี้นะคะ เพื่อจะใส่ขากับรองเท้าโอเค โอเคเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เติมขาลงไป แต่ว่าอย่าเติมหมดจนสุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่รองเท้าไม่พอ แบบนี้นะ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เติมรองเท้าเป็นอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นแบบว่าพวกรองเท้าผ้าใบรองเท้าส้นสูงรองเท้าแก้วรองเท้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามใจเลย แต่ต้องเล็กๆนะคะ ห้ามเกินนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำตรงส่วนหัวกันนะคะ ซึ่งส่วนหัวจะต้องใช้กระดาษประมาณเท่านี้ค่ะ เราจะวาดหน้าตาหรือว่าหัว หรือว่าทรงผมเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้นะคะ ตามใจที่ตนเองชอบ โอเค เห็นนะบันปันนะจะวาดเป็นผู้หญิงนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องเติมพวกเสื้อผ้าเลยลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ต้องถึงการใช้เทปสองหน้ากันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เทปสองหน้านะคะ นี่ เราแค่ติดลงไป เราแค่ติดลงไปบนกระดาษนะคะ นี่ นี่ นะ เสร็จแล้วเราก็แค่ ลอกกาวมันออก นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงส่วนที่ว่าเราแปะเทปไปนะคะ แล้วก็เอามาติดด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้ตามที่ว่าเราชอบแล้วนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะติดเป็นหลายหัวเลยก็ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะได้แบบที่เราต้องการแล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายๆมากเลย ส่วนตรงปกเสื้อตรงนี้นะคะ จะไปเติมอะไรอีกก็ได้นะ ถึงน้องปันปันจะเติมเบอร์ โอเคนะคะ นี่ไง เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เนาะน้องปันทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าทุกๆคนชอบ แบบถ้าทุกๆคนนะคะ ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย